วันนี้ขอเสนอเมนูเกี๊ยวน้ำ อย่างแรกนะคะ ล้างทำความสะอาดรากผักชีให้เรียบร้อยค่ะ หั่นแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ จะได้ใส่ลงไปในหมูเพิ่มความหอมค่ะ ต่อมาเจนก็จะทำความสะอาดต้นหอมนะคะ แล้วก็หั่นตามขนาดความชอบที่เจนชอบนะคะ ใส่ลงไปในหมูเช่นเดียวกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ เพิ่มความหอมกันด้วยน้ำมันงาค่ะ ใครชอบหอมก็ใส่เยอะๆนะคะ แต่เจนชอบเท่านี้ค่ะ ก็ใส่เท่านี้แหละ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสคลีนนะคะ ที่เจนกินทุกวัน แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงแค่นี้พอแล้ว คนเลคนเลหมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหั่นผักนะคะ เก็บเอาไว้ลวกในวันพรุ่งนี้ค่ะ เราก็จะเอาน้ำพรมกับทิชชู่นะคะ เพื่อที่จะให้ผักยังมีความสดแล้วก็กรอบอยู่นะคะ แช่ตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำกุ้งกันนะคะ ผ่าหลังกุ้งนะคะ เอาเส้นดำข้างหลังออก แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับเราแล้วค่ะ คือการจีบนั่นเอง เราเป็นคนจีบไม่เก่งค่ะนะคะ ดังนั้นสภาพการจีบขนมจีบของเราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นั่น หนึ่งดอก ความสวยงามอยู่ตรงไหน แล้วก็กุ้งที่เหลือนะคะ เราจะเอามาสับใส่หมูสับค่ะ เอาไว้ทำเกี๊ยวน้ำ หรือว่าจะทำเกี๊ยวกุ้งหมูสับ หรือว่าจะทำขนมจีบกุ้งหมูสับก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ เราก็จะมาจับจีบกันต่อค่ะ จีบไม่เก่งก็จีบไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จีบเก่งเอง <laughs> มุกอะไรเนี่ย ขอร้อง <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาประมาณนี้ โอเคค่ะ เราก็จะมาลวกผักกันก่อนนะคะ ใครชอบกินนุ่มแข็งอะไรก็แล้วแต่ ลวกตามความชอบเลยค่ะ อยู่ที่ใจนะคะ แต่เจนลวกเท่านี้ค่ะ แล้วก็น็อกด้วยน้ำแข็งมันจะได้กรอบๆนะคะ อีกหม้อนึงก็ทำน้ำซุปนะคะ เติมแค่เกลือกับผงปรุงรสคลีนของเราขี้เกียจหาวัตถุดิบนะคะ ต่อมาก็ใส่ น้ำมันงาลงไปในถ้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เกี๊ยวจะได้ไม่ติดกับตัวถ้วยค่ะ ดูยังไงว่าเกี๊ยวสุก เกี๊ยวมันจะลอยขึ้นมาค่ะ ดูไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวก็เห็นเองว่ามันลอยขึ้นมา นี่นะคะ แล้วก็คนเลคนเลคนเล เตรียมผักโรยหน้าค่ะ ไป แล้วก็จัดจานให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือทำเป็นอาหารเช้าให้คุณยายนะคะ เป็นเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็โรยหน้าด้วยผักค่ะ ก็คือผักชีโรยหน้านั่นเอง ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ตักน้ำซุปราดได้เลย พร้อมเสิร์ฟจ้า ไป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 